สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองละค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลบราซิลเซเรียเอเป็นการเจอกันระหว่างทีมฟลูมิเนนเซ่พบกับโครินเธียนนั่นเองนะคะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ทีมของฟลูมิเนนเซ่ค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของฟลูมิเนนเซ่กันก่อนเลยนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของฟลูมิเนนเซ่นะคะ ชนะมาได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน ห้า นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดในบ้านนะคะฟลูมิเนนเซ่ชนะมา สาม นัด และแพ้ สอง นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของโครินเธียนนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการ โครินเธียนเองนะคะ ชนะมาได้แค่ สอง นัดเสมอ สาม นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ โครินเธียนเก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง นัดเสมอ สาม นัด และแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมฟลูมิเนนเซ่ค่ะ เปิดราคาต่อที่ครึ่งลูกและครึ่งควบลูกนั่นเอง จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นแล้วขอมั่นใจไปที่ฟลูมิเนนเซ่ค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อฟลูมิเนนเซ่ครึ่งลูก มีแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย